ลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปได้ เธอพร้อมใช่ไหม เจอกันอีกแล้ววันนี้จะมีประโยคมานำเสนอดังนี้ จงดูให้จบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
เข้าใจไหม
โรงเรียนบัวใหญ่อยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเฟื่องฟ้าเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยพรุ่งนี้ฝนจะตก ทะเบียนรถครูนิตยาภูเจ็ดห้าเจ็ด
กรุณาคอมเมนต์ให้ด้วยเดะ
กล้วยสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ อยากไปเที่ยวแล้วนะ
ลูกอินทผลัมมีสีฟ้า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 
หิว พุทโธ โรงพยาบาลราชพฤกษ์เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ฉันฉันฉันจากประโยคเมื่อกี้ ประโยคไหนที่สามารถตอบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แม่นหรือไม่แม่น จริงหรือเท็จ ประโยคนั้นก็คือประพจน์นั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อเรื่องประพจน์ประพจน์ก็คือเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธที่มันเป็นจริงก็ได้หรือเป็นเท็จก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นมาดูกันเลยว่าประโยคที่เป็นประพจน์มีประโยคอะไรบ้างหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง โรงเรียนบัวใหญ่อยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา
เฟื่องฟ้าเป็นดอกไม้ประจำชาติไทย
ทะเบียนรถครูนิตยาภู
เจ็ดห้าเจ็ด กล้วยสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ ลูกอินทผลัมมีสีฟ้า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 
โรงพยาบาลราชพฤกษ์เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น หรือประโยคที่ไม่เป็นประพจน์ได้แก่ จงดูให้จบไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
เข้าใจไหม
พรุ่งนี้ฝนจะตก
กรุณาคอมเมนต์ให้ด้วยเดะ
อยากไปเที่ยวแล้วนะ หิว พุทโธ เน้นๆกันอีกรอบประโยคที่เป็นประพจน์หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง โอ้ยคนแก่ก็ตอบได้ว่ามันจริงโรงเรียนบัวใหญ่อยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานี่ก็จริงเฟื่องฟ้าเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยอันนี้เท็จสิทะเบียนรถครูนิตยาภูเจ็ดห้าเจ็ด อันนี้ชัวร์แน่นอนถ้ายังเป็นคันนี้นะกล้วยสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์จะว่าอะไรเป็นเท็จ ลูกอินทผลัมมีสีฟ้าโอ้เท็จเท็จเท็จเห็นเห็นโรงพยาบาลราชพฤกษ์เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นเชื่อสินี่คนขอนแก่นส่วนประโยคที่ไม่ใช่ประพจน์ประโยคคำสั่งจงดูให้จบ ประโยคคำถามเข้าใจไหม ประโยคขอร้อง กรุณาคอมเมนต์ให้ด้วยดิ สุภาษิตคำพังเพย ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง คำอุทานพุทโธวลีลอยๆ หิว คำคาดการณ์พรุ่งนี้ฝนจะตก
คำแสดงความปรารถนา อยากเที่ยวแล้วนะ นี่ได้มาสมใจแล้ว สวยสมใจ
แถมให้อีกอันนะครูนิตยาเป็นคนน่ารัก อันนี้รู้ตัว วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย